ได้ทำอะไรกันเนี่ย
ได้ยังแบบรูปหนึ่งค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่เหรอ ไหนดูสิ อุ้ย กดถ่ายได้เลยเหรอ ถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้ด้วย โอ้โห เก่งอะไรขนาดนั้น แขนสั้นไปนิดนึง ไหนดูสิ ไหนดูดิ ไหนดูไหนดูรูปสิ
เยอะๆ
ได้แล้วมั่ง ได้แต่ฟันหน้าหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยสิขอดูรูปสิ ดูรูปสิ อุ้ย ได้แต่หัว เดินไปสิ เอาได้แต่หัว เพราะว่าอะไร แขนสั้น ใช่ไหมคะ แขนหนูยังสั้นอยู่ใช่ไหมเซลฟี่ไม่ถึงใช่ไหม ไหนลองเอื้อมมือไกลๆดิ แต่อย่าให้ตกนะ เดี๋ยวมือถือป๊าพังนะ โหหยิบมือถือมาเอง เปิดเอง เอาได้นี่ ส่องให้เห็นหน้าสิคะ มาเอง เซลฟี่เอง เออ ไม่ต้องยกสูงมากนั่นแหละ กดเลย กดเองได้ด้วย ว้าไม่ต้องยกสูงค่ะ ยกสูงเห็นแต่หัวหนูนะ อ้าวตรงมาตรงนี้ เอาตรงนี้ ยื่นยื่นมาอย่างนี้ เออ แล้วกด กด เออ โอ้โห ไหนดูไหนดูรูปสิ อือหือ
น้องแล้ว
สองขวบกว่า เซลฟี่ตัวเองได้ละ
น้องแล้ว
อ๋อ น้องง่วงนอนละ